นี่ของแท้เขาต้องกินนี่เทียละซ้ำนี่พี่น้องนี่ พริกหวาน ไป หวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะ ยามกินบ่ได้มาโอเอาน้ำที่หลังบ่ได้อยู่ เงินผลสุดท้ายก็บ่ได้ใช้เงิน สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนักตกปลาพาแซบครับผมวันนี้นำเสนอเมนู ก้อยพี่น้องก้อยนี่เห็นบ่นี่ นี่ก้อยยโสอยู่ยั่ว กับต้มครับผมแต่ผมเป็นต้มเขาเอิ้นว่าต้มแห้งครับผมนี่ ต้มแห้งแซ่บๆแจ่วจิ้มแจ่วครับผม แต่ก็มีผักปุ่นกระเจี๊ยบมะเขือมะลูกโดดมาเป็นสวนพี่น้องเห็นบ่นี่ อยู่ข้างๆเด้อลูกโดดเด้อเดี๋ยวไปเห็นดอกเสียงไว้ มามาครับพี่น้องกับข้าวเหนียว มื้อนั้น <laughs> มื้อนั้นซื้อมา ไอ้ยี่สิบบาทบ่อิ่มรอซะสี่สิบเลยมื้อนี้ครับผมเต็มมา ระบบแฮงมื้อนี้ มามาครับ หลายกระเตียก้อยยโส ร้านหน้าบ้าน มามามา เว้าหลายย้ายห่าง นี่ พริกหวาน จิ้มแจ่ว ของนั่นพริกหวาน <laughs> นี่พริกเผ็ด น้ำแบบหั่นนะ อืม อ่อนดี หวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะ อืม ทำไง อยากกินหยังก็กินไปพี่น้องเอ้ย ยามกินได้ ยามกินบ่ได้มาโอเอาน้ำที่หลังบ่ได้อยู่ เคยเห็นหลายคน เฮ็ดงานมาทั้งชีวิต กินกับ ประหยัดประหยัดเก็บแต่เงินผลสุดท้ายก็บ่ได้ใช้เงิน เห็นหลายคน ที่ผมรู้จัก คิดมาแล้วผมก็เศร้า ทั้งชีวิตก็ทุ่มเทให้แต่กับงานกับการ หาแต่เงิน ทั้งชีวิตอุทิศให้กับงานแบบนี้มันก็แย่อยู่ ครับ บ๊ายบาย